ครับผม ตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็สิพามากู้เบ็ดกบครับ ทั้งเบ็ดกบทั้งเบ็ดปลาครับ ใส่ถิ่มไว้แต่มื้อคืนนะครับ ลองติดตามกันเบิ่งครับว่าสิได้บ่
คันนี้บ่ว่า
เป็นหยัง หลุดบ่
บ่ คันหน่อย
ติดบ่ ติดบ่ บ่มีกบ เอามานี่ของนะ เดี๋ยวให้ ต้มสิเขียดอีโม่กิน
กินละ
เบิดแล้วหมู่สอง ครับ เบิ่งหนึ่งได้ยินเสียง เสียงมันตีน้ำ วานอยู่นี่ล่ะ ใช่ปะ ดีครับ น่า เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว เอา หลุดซ้ำ ไปครับ บ่าวบาสว่าบ่าวบาสได้ปลาตองกายครับ ให้เบิ่งครับ โอ้ เป็นไง โอ้ บาดนี่สิใส่ของได้บาดนี่ เอ้า คือบ่มีลายวะ
มันแช่น้ำโดน สงสัยมันติดแต่เมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ลืมลงมาเบิ่ง
แล้วกูก็ลืมว่าของอยู่กับอยู่นำกู
มันตาย มันแช่น้ำ เรียกว่ามันเสียกูเลย
นี่ครับได้ทั้งปลาค่อครับ ปลาตองกายมึงครับ
แช่น้ำมันตาย
โอ้มือเปื้อน จับโฟกัสกล้อง โอ้จับโยกขึ้นเบิ่งดูล่ะ ปาด โอ้มันเข้าคือมาสาแล้ว
2 โล 2 โล
ประมาณ2 โล ครับผลงานบาวบาทครับ ติดแล้วครับติดเสยปลาเข็งครับ <laughs> เดี๋ยว เป็นได้ทางนี้ ไปปะ ปลาพุดเห็น
ครบพอดี
โอ้ถือตัวเดียวเขาแห้งแล้ว
นักเลยชูสนิทเลย
อันไหนครับ ยกให้เราเบิ่งดู <laughs> ตัวเดียวกับพ่อเลยเองวะ <laughs>
มันก็ กินยากอยู่เด้อ
เบิ่งอันนี้ครับบาทนี้
ความสามารถ
โอ้ย
แม่นขนาดเลยมัน
มึงนะครับ ใส่เบ็ดกบ เสือกติดปลาคอ กอข้างอยู่นะฮะ เนาะ <laughs> แสดงว่ามันโดด
มันโดดกิน
เบ็ดกบเลยครับนี่ นี่ใส่ไว้นี่ละ
โอ้ มันโดดกินเนี่ย
โอ้ มันโดดสูงเติบเลยเนาะ มาแล้วว่าฝนตก
ตามหัว
กอข้างเสยวะ
วินวะ
มาครับ
โอ้ เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เบ็ดกบกับกูใกล้สิเบิดแล้ว เราเอาทางนั้นมา
ต้องอยากไปบ้างครับ
เบ็ดกบนี่เงียบกริบครับ โอ้ แดดก็กำลังสิออก เดี๋ยว ตั้งโฟกัสกล้องก่อน <coughs> ได้แนวเฮ็ดลาบเหนียวแล้วครับบาดนี้ บ่ต้องไกล ติดเบ็ดเสย <laughs> บ่แม่นเบ็ดอันนี้เด้ครับ เบ็ดเผือกบ่ เบ็ดเผือกหรือเบ็ด มันเอาเบ็ดฝรั่งนะครับ
มัดใส่กับเถียงนา
มัดใส่กับเถียงนาไว้ว่าซั่น เนี่ยเขียด
อู้
ยังล่ะ
ว่าอีกแล้ว
ฮะ
ว้า
อีหลีนะ
ดิ
อ้าว
ให้ตำเถอะ
โอ้ โอ้ มัน กบบ่ได้ครับ
ใส่เบ็ดปลาบ่ได้ปลาแล้ว
โอ้ย มึงขี้ได้กูซั่น
ใส่เบ็ดกบเสือกได้ปลาค่อ
สองตัวแล้วครับ ใส่เบ็ดกบ
ใส่เบ็ดปลาค่อถืกตัวเดียว คือมันกินได้ที่เลย
กูว่าเขียดสิมากินก่อนเดี๋ยวนี้
มันก็สิเห็นดินดาวดาวสิว่าแม่นตัว
กูว่าเขียดสิกินก่อนแล้วบัดนี้ เบ็ดมันยังสิแอ่นลงนะ
กูว่าสิใส่เอ็นแม่นเบ็ดสิล่ะ มันยากเลย
อยู่เบิดแล้ว เสียงน้ำรั่วบ่
โอ้
ว่าแล้วครับ ถ้าฝนตกนี่ มีสิทธิ์ปลาสิติดเบ็ดกบ สองตัวเลยครับ นี่ แต่ว่าเฮาใส่แถวเทิงมันก็เลยสิบ่ได้ครับล่ะ เดี๋ยวจักหลัง นี่กู้ซอยกันมานะครับ แต่ว่ามาถ่ายให้เบิ่งช่วงสองหลัง สามหลังสุดท้ายครับ แต่ว่าหั้นก็ได้ปลาเด้ล่ะ บัดถ่ายก็ได้ หนักไป หนักไป ไปครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้าย บ่ได้ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้
มีแต่แนว
<laughs> มีแต่แนวเกินคาด ใส่เบ็ด เอาเบ็ดฝรั่งไปเหน็บไว้ข้างเถียงนา เอาใส่เหยื่อเขียดไว้นะครับ ได้ปลาตองกายเสย บัดใส่เบ็ดกบบัดนี้ บัดติดปลาค่อบัดนี้ <laughs> บ่มี หลังสุดท้ายนั่นล่ะ ครับผม ก็สรุปมื้อนี้ก็คือ ตอนเช้านี้ได้ปลาค่อสามโตครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาค่อนี่ติดเบ็ด <laughs> ติดเบ็ดกบนี่สองโตเลยล่ะครับ ตองกายนี่ก็ติดไอ้เบ็ดฝรั่ง เอาไปเหน็บไว้ข้างอันเถียงนาครับ บ่แม่นเถียงนา ข้างศาลา กบบ่ได้ครับ ได้แต่เขียดอีโม่ติดเบ็ดมื้อนี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ ครับผม สำหรับอีสานบ้านนะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ พามาใส่เบ็ดกบกับเบ็ดปลา ใส่แซมกันไว้ครับ ครับผม ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ เพจอีสานบ้านบ้าน Channel นะครับ กดซับสไครบ์หรือกดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ